จะพยายามตี slice ตั้งใจตี slice นี่ โดยธรรมชาติก็ต้องเล็งซ้ายก่อนแล้วมันก็จะเลี้ยวกลับเข้ามาตรง บทเรียนนี้นานๆทำทีนะ <laughs> ลองคร่อมเยอะๆดูเลยครับ3 เดือนตีทีไม่มีเวลาซ้อมด้วย
ครับ
ต้องการออกรอบปุ๊บตีปั๊บได้ผลเลยโอเค วันนี้ผมอยู่กับโปรแต๊ปที่ Tour Performance Lab นะครับ TPL ซึ่งวันนี้เรามีโจทย์ว่าการที่นักกอล์ฟทั่วไปหลายคนมักจะตีไม่ค่อยตรง
ครับ
และโรคยอดนิยม ก็คือออกขวา
สไลด์
นะครับคือมันมีที่มานะครับ
นะครับ
step ที่ 1 คือประชากรบนโลกนี้ถนัดขวามากกว่าถนัดซ้าย
อ่ะครับผม
จำนวนมนุษย์ที่ถนัดขวามากกว่าถนัดซ้าย โรคของการเล่นกอล์ฟเมื่อเล่นขวามักจะพลาดขวา
ครับ
สำหรับมือใหม่
ครับ
ถ้าเป็นมือใหม่คนถนัดซ้ายก็มักจะพลาดไปซ้าย
อ่ะ
ซึ่งมันคือลูกเดียวกันมันคือลูกเฟดลูกสไลด์
ใช่ครับ
นะครับโค้งห่างตัวออกไป เราก็เลยจะมาดูเรื่องนี้ว่าคุณเลือกไม้ให้ชดเชยกับความผิดพลาดของคุณได้เหมาะสมแล้วหรือไม่ เนื่องจากว่าสมัยปัจจุบันนี้มันมีตัวเลือกให้เลือกหลายตัวอยู่
ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อน ไม้กอล์ฟที่มาก็จะปรับอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่ถึงกับไม้โบราณแต่ว่าเป็นรุ่นที่ปรับไม่ได้
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็คือมันจะปรับ CG ไม่ได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็คืออยู่ตรงไหนตรงนั้นเลย CG อยู่ตรงไหนตรงนั้นเลย
โอเค สิ่งที่ตัวนี้ปรับได้ปัจจุบันนี้คืออะไร
ปรับได้แค่ loft กับ lie angle
loft กับ lie โอเคเซตธรรมดามาก่อนเซต neutral มาก่อนเลย
โอเค
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ ผมจะพยายามไอ้เป็นไปได้ทำได้อยู่แล้วล่ะ จะพยายามตี slice ตั้งใจตี slice นี่
คอมสัก
แต่ปัญหาคือจะต้องสไลด์ให้คล้ายๆเดิมมันจะได้เทียบได้
ครับตีคอมสักประมาณ
นะ
4-5
เอา8ไปเลยน้อง นี่ถ้าเกิดโรคนี้ติดตัวไปนี่คือ ยอมพลาดเพื่อแฟนรายการเลยนะเนี่ยแฟนรายการดูประจำบอกเปล่าผมเห็นธรรมดาก็คล่อมอยู่แล้ว <laughs> โอเค เจตนาให้ cut outside in ลองดูสักทีนี้เยอะๆมันจะได้เท่าไหร่
ครับ
cut
โอเคเป๊ะเลยครับ
4.9 โอเค
คอมประมาณ5โอเค
โดยธรรมชาติก็ต้องเล็งซ้ายก่อนแล้วมันก็จะเลี้ยวกลับเข้ามาตรง
ครับ
นั่นไง
ตอนนี้เฉลี่ยคอมอยู่ประมาณ6องศา 6.5 นะครับ
โอเค
6 องศาเดี๋ยวพี่เจก็เดี๋ยวลองไม้สักตัวหนึ่ง ตีเท่ากันดูซิว่าลูกจะจบขวากี่หลานะครับอย่างเมื่อกี้พี่เจตีเฉลี่ยจบขวาอยู่ประมาณ25หลา
โอเค โอเค
นะครับ side spin อยู่ประมาณ 1,300 อันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะจริง อันนี้โลกยอดนิยม <laughs> ของจริงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยน
พยายามทำให้เหมือนอยู่ทำให้เหมือนอยู่
เราก้านเดิมนะครับลองเปลี่ยนหัวดู
แต่เดี๋ยวพอจบตอนนี้พวกผมต้องแก้วงต่อเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวติดตัวธรรมดาก็โลกนี้อยู่แล้วด้วยถึงระดับหนึ่งเนี่ย
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองเป็น ปิงดูหน่อยนะครับ
อันนี้แตกต่างจากแรกคือที่ว่ามันปรับน้ำหนักได้
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับ
ลองแบบไม่ปรับดูก่อนละกันนะครับ
โอเค ก็คือน้ำหนักอยู่ตรงกลางพอดี
ครับ
เซตมาตีตรงว่างั้นเถอะ เหมือนจะมันเลี้ยวน้อยกว่านะ
พาร์ทเท่าเดิมนะครับ
พาเท่าเดิมแต่ลูกไม่ค่อยเลี้ยวเท่าไหร่
เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันฮะเดี๋ยวลองตีดูก่อนฮะ
ไปทางไหนไปทางนั้นเลย
ลูกนี้พี่เจฟิลคิดว่าเป็นไงครับตั้งใจเพิ่มขึ้นเหรอ
ตั้งดีไม่ดี chicken wing เลยเนี่ยคือ ตั้งใจแบบ
chicken wing เลย ดึงสุดๆเลย
คือมันไม่ยอมเลี้ยวนี่สองคนแรก
โอเคทีนี้เรามาดู Data หน่อยนะครับทีนี้ความแตกต่าง ระหว่าง2หัวรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ปิงกับ Stealth เนี่ยอันดับแรกเลยอันนี้พูดถึงตอนยังไม่ปรับด้วยนะครับ
ครับ
รุ่นเนี้ย430นะครับ Max ด้วยมันจะเป็นหัวที่ Face Angle ค่อนข้างปิดกว่า Stealth นิดหนึ่ง
อ๋อโอเคก็เห็นว่ามันตอนออกมันจะออกไปซ้ายกว่าทั้งที่พี่เล็งที่เดิม
นะครับอย่างที่2ก็คือเรื่องของ CG อีก CG จริงๆอยู่ใกล้ๆกลางเหมือนกันแต่ด้วยความที่ปกติครับไม้กอล์ฟที่ CG อยู่หลังมากขึ้น อัตรา closure rate จะมากขึ้น
ก็จะปิดกว่าอีกหน่อย
ปิดมากกว่าอีกหน่อย
อ๋อก็เลยเริ่มเห็นว่าทำไมมันไม่
นะครับ
สองลูกแรกมันไม่ค่อยเลี้ยวกลับมาเท่าไหร่
ครับเท่าที่ดูเนี่ย อันดับแรกเลยนะ path เนี่ยแทบจะเหมือนเดิมเลย
อืม
แต่แตกต่างกันที่ตัว face angle
อืมฮึ
คืออันเนี้ยปิด 2.5 แต่อันเนี้ยปิดไป 5.4 ปิดมากกว่า
อืม อืมฮึ
ก็คือแก้อาการการตีคร่อมเลย
โอเค ก็คือนี่ยังไม่ได้ดัดด้วย
นะครับ ไม่ได้ดัดด้วย
อันนี้คือเซตตรงกลาง
เซตตรงกลางเลย
ตีได้ตรงขึ้น
ตรงขึ้น
สำหรับคนที่เป็นอาการคร่อม
ครับทีนี้เรามาดู side spin หน่อย จาก side spin 1,300
อ่าฮะ
เมื่อกี้ drop เหลือ350แล้ว
โอ้
352เลย
นี่ค่าเฉลี่ยด้วยนะเนี่ย
ครับ
โอ้ drop มาเยอะเลย side spin โอเคก็คือสำหรับถ้าพูดถึงเฉพาะ2อันยังไม่ปรับอะไรทั้งสิ้น ถ้าเป็นอาการคร่อมตีแล้วลูกโค้งออกขวาเป็นกล้วยเนี่ยณจุดนี้ตัวนี้ถูกโลกกว่าแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะทันทีที่จับตัวนี้ปุ๊บตีตรงขึ้นทันที
ใช่ครับ
เลี้ยวน้อยลงอ่ะ
โอเคทีนี้บางคนยังตีหัวนี้
ยังเลี้ยวอยู่
ยังเลี้ยวอยู่
เหมือนลูกสุดท้ายเมื่อกี้นี้ยังเลี้ยวได้อยู่
นะครับ เรามีอีกตัวหนึ่งครับ เป็น Callaway Rogue Max D นะครับก็ชื่อย่อมาอยู่แล้วครับ Max D Max Draw
Max D คือ maximum draw
<laughs> Maximum Draw
โอเคคือหน้าไม้ทำมาเพื่อแก้อาการคนตีออกขวาโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ก็คือสำหรับคนที่บอกว่าผมไม่ได้จะซ้อมผมไม่ต้องการจะอะไรมากมายผมต้องการไม้ที่มาปุ๊บจับใช้ได้เลย
ครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ คือบางคนเนี่ยคือให้มาถึงอายุตอนนี้แล้วอาจจะแก้สวิงไม่ได้ละคือตีสนุกละตีสนุกละ
ไม่ซ้อม 3 เดือนตีทีไม่มีเวลาซ้อมด้วย
ครับ
ต้องการออกรอบปุ๊บตีปั๊บได้ผลเลยโอเค โอเคนะถือว่าเลี้ยวน้อยเลยแหละเพราะว่านี่ตั้งใจคัดเยอะเหมือนในลูกก่อน
คือ feel นี่น่าจะแบบถ้าเป็น stealth นี่น่าจะ ขวาหนัก
ขวานหนักเลย โอ้โหมันไม่ยอมเลี้ยว มันตรงเกินไป อุ้ยมันควรจะเป็นป่านู้น
อันนี้คือช่วยเต็มที่เลย หัวตัวนี้นะครับอย่างเมื่อกี้พี่เจคิดว่า feel แบบตีประมาณเดิมเลยไหมครับหรือว่าเยอะกว่าเดิมอีก
พี่ว่าพี่ตั้งใจคัดกว่าเดิมอีกนะอันนี้คือ เลี้ยงไว้เลยอ่ะ
เลี้ยงไว้เลยถือว่ายังเปิดน้อยอยู่นะครับเปิดน้อยอยู่ คือมัน
ก็สมชื่อมันนะ
ใช่ครับถือว่าเปิดน้อยอยู่คร่อมน้อยลงเปิดน้อยลง นะครับคร่อมน้อยลงเปิดน้อยลงแต่นี้รู้สึกหัวน่าจะเบาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะหัวรุ่นนี้เขาดีไซน์มาเบานิดหนึ่ง
ทำไมระยะมันขึ้นเหรอ
speed มันขึ้นนะ
อ๋อโอเค
โอเค เท่าที่ดูนะครับ side spin ก็ถือว่าค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับเป็นแบบ fade แบบอ่อนๆประมาณอยู่ประมาณ700กว่ามีลูกแรกอาจจะเยอะไปนิดหนึ่ง
อืม อืม
แต่ให้ผมเดาลูกแรกน่าจะเยอะ
ดูแลตั้งใจมากอ่ะตั้งใจปาดแบบปาดสุดๆแล้วอ่ะ คือตีจริงถ้าจะปาดขนาดนี้นะ เรากำลังพูดถึงแบบ มีต้นไม้อยู่แล้วต้องการจะอ้อมแบบ เลี้ยวตาม dogleg สุดๆเลยอ่ะ
ครับ ก็คือหัวตัวนี้มันก็ anti fade เลย
เออโอเคโอเคโอเคเลย
ดีไซน์มา anti fade เลย
โอเคเลย ไม่ต้องปรับอะไรด้วยถูกไหมเพราะมันทำมาเพื่อนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ ทำมาเพื่อแบบนี้เลย
แต่ก็ต้องถูกโรค
ทีนี้ผมว่าเดี๋ยวเรามาลองตัวสุดท้ายดีกว่าเราลอง ตัวนี้ดูหน่อย แล้วลองปรับดู ว่าเป็นยังไงบ้าง กลับมาลองปิง430
โอเค
แต่ปรับเป็น draw นะครับ อันนี้เขาจะเซตมาให้เลยว่าได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ครับ กลายเป็นคนตีดอเฉยเลยครับ
อืม
เราได้ระยะด้วย
ใช่
ลูกนี้ดอสวยเลยครับไกลเลย carry 271เลยส่วนมากคนที่ตี slice ก็จะมีปัญหาเรื่องระยะอยู่แล้วจะสั้นส่วนมากคนที่ตี slice เนี่ย
อืม
หน้าไม้เปิด
มันจะโดนไม่เต็ม
โดนไม่เต็มด้วยหน้าไม้เปิดปุ๊บ dynamic loft เข้าเยอะขึ้น จะทำให้ backspin มากขึ้นด้วย
อือฮึ
กลายเป็น
matching ให้ถูกกับโลกปุ๊บตรงขึ้นและไกลขึ้นด้วย
ใช่ครับ
มันคงไม่ได้ตรงเป๊ะเหมือนคนที่เขาตีตรงโดยธรรมชาตินะครับแต่มันเป็นการตรงโดยใช้อุปกรณ์
อ่า
มา คัด เหมือนมีคัดท้ายช่วยเอาไว้ว่าเฮ้ยไปแค่นี้พอนะมีหางเสือเพิ่มอีกอันหนึ่ง
ช่วย ครับ
แล้วเราก็ตีเต็ม
ก็อาจจะเป็นคนที่แบบ ตีสตาร์ซ้ายไปตรงๆ
อืม
แต่ได้ระยะ
อืม
จากคนที่เคยตีสตาร์ซ้ายแล้วเลี้
สตาร์ทซ้ายแล้วเลี้ยวขวาตอนนี้ก็อาจจะสตาร์ทซ้ายแล้วก็ตรงไปทางซ้ายหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเล็งถ้าตีจนชินก็คือ
ยวขวาเยอะ ใช่ อาจจะเล็งขวาขึ้นหน่อย
ก็ต้องเล็งขวากว่าเดิมด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกับแต่ก่อน
ใช่ฮะ
ใช่ไหมเพราะเราเหมือนจะดึงนิดนึงอะตีดึงนิดนึงแต่ตรง
แต่ ตรงแล้วได้ระยะ
โอเค อุปกรณ์สมัยนี้ ถ้าเข้าใจเขาแล้วเลือกให้เหมาะสม
ครับ
คุณเองก็งานน้อยลงว่าไปแล้ว คุณงานน้อยลงแต่ทั้งที่ไม่ได้หมายความว่า ไม่ต้องแก้วงกันแล้วพักพวกไม่ถึงขนาดนั้นนะครับวงที่มีประสิทธิภาพก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีแหละ
ครับ
เนอะเพราะว่าที่เราเห็นในทีวีทัวร์โปรเขาก็คือวงที่มีประสิทธิภาพเพียงแต่ว่า วงที่เรา อยู่ตัวแล้วอะแล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรหรือเปลี่ยนมันไม่สำเร็จไปดีกว่านี้แล้วเนี่ย
อุปกรณ์เข้ามาช่วยได้
พวกนี้เติมเต็มครับ
ครับผม
โชคดีนะครับอัดกันให้เต็มที่ in play ให้ไกลขึ้นกว่าเดิม